แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าว 3 สสแพร่ มอบกล่องรับขวัญแก่แม่ที่คลอดในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 เฉลิมพระเกียรติค่ะ โดยเมื่อเวลา 8:30 น.วันที่ 29 กรกฎาคม 2567 นายแพทย์ทศพร เสรีรักษ์ สสแพร่เขต 1 นายแพทย์นิยม วิวรรธนดิฐกุล สสแพร่เขต 2 และนายวรวัจน์ เอื้ออภิญญกุล สสแพร่เขต 3 จังหวัดแพร่ เดินทางไปมอบกล่องรับขวัญแก่มารดาที่คลอดในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ที่แผนกหลังคลอดโรงพยาบาลแพร่ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะ โดยนายแพทย์ทศพรเผยว่า กล่องรับขวัญพรรคเพื่อไทยจัดทำขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเป็นการน้อมนำแนวพระราชดำริและพระราชปณิธานเกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ให้อยู่ดีมีสุข มุ่งหวังให้อนาคตของชาติเติบโตไปอย่างมีคุณภาพ เป็นกำลังสำคัญเพื่อพัฒนาประเทศไทย เพื่อสร้างพัฒนาการในช่วงแรกเกิดบนพื้นฐานของสมอง เสริมพัฒนาการทั้งในด้านการสัมผัสและการเรียนรู้ด้านอารมณ์ค่ะ สำหรับของที่บรรจุในกล่องรับขวัญได้แก่ของเล่นไม้เสริมสร้างพัฒนาการ หนังสือนิทาน หนังสือนุ่มนิ่ม บันทึกลูกรัก และชุดเครื่องมือ 7 วิธีพัฒนาลูกสมวัย สมองดี EF คู่มือเลี้ยงลูก 0-3 ขวบ สไตล์คุณแม่ญี่ปุ่น และผ้าห่อตัวเด็กเล็ก เป็นตัวช่วยให้ผู้ปกครองได้ใช้เสริมพัฒนาการของทารกให้เติบโตสมวัย ช่วยผู้ปกครองให้ดูแลและพัฒนาการด้านการเรียนรู้ของเด็กๆได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ
มอบของขวัญให้เด็กที่เกิดในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ทั้งประเทศนะฮะที่จังหวัดแพร่เราเนี่ย ที่โรงพยาบาลแพร่ก็มีอยู่ 4 รายนะฮะ ในกล่องของขวัญนี้มาดูกันมีอะไรบ้างเปิดออกมาสติกเกอร์สวยๆนะฮะ มีอะไรบ้างนะฮะมีบันทึกลูกรัก นะฮะอันนี้ก็จะได้บันทึกนะเด็กชื่ออะไรนามสกุลอะไรเดี๋ยวตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วก็เขียนนะแล้วก็เราก็จะมีบันทึกไปเรื่อยๆว่า แต่ละเดือนแต่ละเดือนน้องทำอะไรได้บ้างได้บ้างนะจะได้เก็บไว้ชั่วชีวิตวันหนึ่งพอเขาโตขึ้นมาเนี่ยเขามาดูนี่เขาจะดีใจมากเลยนะนิทาน นะครับ มีหนังสือมีรูปสวยๆนะฮะ ต่างๆมีอะไรอีกมีของเล่น ของเล่น ของเล่นนี่เป็นของเล่น ของบริษัทแพลนทอย เป็นของเล่นที่คุณภาพดีมากเลยในประเทศไทยทำมาจากไม้ยางพารา ก็จะเป็นของเล่น นะฮะให้เด็ก เดี๋ยวผู้ใหญ่เล่นเองแล้วกัน เนี่ยฮะก็อย่างเงี้ยก็จะมีสามเหลี่ยมใช่ไหม เด็กก็จะเอาใส่ช่องนี้ ถ้ากลมๆก็ใส่ช่องนี้ สี่เหลี่ยมก็ ใส่ช่องนี้อะไรเงี้ยก็เป็นการให้เด็ก นี่ก็ของเล่นไม้ยางพาราของบริษัทแบรนด์ที่ดีทั้งนั้นเลยฮะทำด้วยความละเอียดและเป็นของที่ไม่อันตรายกับเด็ก ไม่มีสี ที่เป็นอันตราย อย่าให้เอาเข้าปากของเล่นส่วนใหญ่เนี่ยที่เป็นสีสีเนี่ยถ้าเข้าปากนี่อันตรายที่ไม่เป็นอันตรายแต่ยังไงก็ตามก็ไม่ควร ให้เด็กเอาเข้าปากนะ ลูกของ 3-4 เปียงเนี่ย
อ๋อ
20 ปี จังหวัดครับ